เออ เออได้ได้เดี๋ยวเราส่งใส่ติ๊กไป
ฮัลโหลใช่ป่ะ
เขาจะได้เอาปืนมายิงไง
ปกติตอกร้อนๆแล้วมันจับกันเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมพี่
ต้องให้น้ำตาลร้อนก่อนต้องไข่สดด้วย
อ๋อครับ
ไม่สดก็ไม่ได้อย่างนี้หรอก
อืม มันมีเทคนิคนะต้องเป็นไข่สดเท่านั้นนะ
ตอนถึงแข็ง เออให้มันแค่เดือดหน่อยนึงอ่ะ ไข่เขาเหงาเนี่ย
ใส่ทีละสามสิบฟองไปเลย ยังยัง
ทำเม็ดให้พี่ทานไง
ครับ
โม่ไข่ไว้ก่อน
<laughs>
ได้ลวกเม็ดได้
แต่หมดแล้วนะฝั่งนู้นนะไข่แป๊บเดียว
มาเดี๋ยวแจกเที่ยวพี่เขาสั่งมามา
อ่า
ได้ดูของขอขาดด้วย
ใช่ เนี่ยทีเด็ดอยู่ตรงนี้เลยพี่
พี่เป็นเสื้อเลย ที่ช่องอ่ะครับ หรือว่านี้ไม่
นี่เม็ดมาอย่างนี้เลย มีคนก็เริ่มต่อแถวแล้วนะครับทุกคน ต้ม อืมอ๋อนี่ signature อยู่ตรงนี้พี่เขาบอก ก็จะมี เผือก
ของพี่เดี๋ยวต้องเอาสี่
อืมทีละรอบรอบละสี่
ลูกก็มาสวยเลย
ต้มนานไหมพี่
แป๊บเดียว
อ๋อดูน่ากินนะเริ่มฟูแล้วนะ น่ากินมาก ก็จะมีน้ำเชื่อมนะเนี่ย ก็ทำมาจากบ้านเลย
เดี๋ยวให้ยืนรอแป๊บนึงครับได้เพิ่ม ร้อยยี่สิบครับ ป้าบอกอะไรผมว่าป้าต้องดูเลย
นี่ เริ่ม พิกัดอยู่ที่ตลาดปากน้ำนะผม เริ่มขายตั้งแต่ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ หรือบ่ายสามนะ อยู่เยื้องๆกับธนาคารกสิกรไทยเลยนะครับ ถนนคนเดิมปากน้ำ
ตลาดราชาตลาดราชา
ใช่ไหมพี่ ตลาดเลยนะ
ตลาดราชาปากน้ำ
ตลาดราชาปากน้ำ อีกหนึ่งร้านนะครับ
หก
บัวลอยกัลยาครับ
บบัวลอยกัลยา เจ้าเก่า เจ้าประจำเจ้าเดิม
ขายทุกวัน
ขายทุกวันนะ
สี่พี่ครับ ครับผม หมื่นหนึ่ง โอเค พี่ครับ ขอบคุณครับพี่ สามสิบเนี่ยมึงยกมือไหว้โอ้โหตายดิ ไม่จ่ายพี่พี่พี่แดกบัวลอยผมไปเจ็ดถ้วยแล้วนะ มึงจ่ายตังค์มึงไม่เอากูอ่ะ ผมยังไม่ได้ทวงค่าที่แมนยูแพ้นิวคาสเซิลเลยนะ
เออ
ของพี่คนนั้นแหละ
ดูคิวยาวช่วงนู้นแล้วทุกคน
เหรอ ของพี่เขา
ไป
เครื่องถุงนึง
อืม
สั่งไว้ได้ไหมคะ
จ้า
เอาเม็ดกับไข่หวานสิบแปดถุงค่ะ แล้วก็เม็ดกับไข่เค็มสองถุงค่ะ
จ้า ไข่สิบแปดเค็มสองจ้า
เดี๋ยวมาเอานะคะ รอนานไหม
จ้าจ้า เนี่ยแหละไม่มีคิว
โอเค เดี๋ยวมาค่ะ
จ้า ครับ
ลูกค้าสั่งทีเดียวยี่สิบถุง
ไหนก็
โอ้โห ดู
ลูกค้าสั่งกี่ถุงครับ
ยี่สิบถุง
ยี่สิบถุง ไปวนๆเลยยี่สิบถุง
มาวันอาทิตย์น่าจะเดือดกว่านี้
<laughs> วันนี้ พ่อค้าบอกว่าวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์นี่ บอกเลยว่าทำไม่หยุด ว่าทำสดๆกันหน้าร้านเลยจะหอม นี่คือ signature การทำอยู่ตรงนี้
คนแน่นๆก็ไม่ดีหรอกเรารบกวนรบกวนร้านไงบางทีร้านอะไรเนี่ย
ครับ
อย่างร้านนี้เขาก็ช่วยเต็มที่เมื่อกี้อย่างว่าตอนเทเม็ดบัวลอยเมื่อไหร่หมุนหมุนมือสุดฤทธิ์เลยอ่ะเอียงมุมสวยให้ด้วย
ดูแล้วเดี๋ยวภาพไม่สวย
เอียงมุมสวยให้ด้วยเป็นไงเรา
ใช่ครับ เทคนิคเทคนิค
เจอกันบ่อยพี่ก็ได้นี่ผมก็ได้ลูกค้า
พ่อค้าน่ารัก
คน
<laughs>
คนคนนี้น่ะคน TikTok ไปมาเขาก็ บอกมาดู TikTok มาเนี่ยคนแก่ๆเยอะคนแก่
ใช่ อ่า
ผู้สูงวัยที่แบบ ลูกเลี้ยง
เห็นแล้วมันก็น่ากินแล้วไม่อยากกินไง
ลูกเลี้ยงดีแล้วงานเขามีตังค์ก็ออกมา
พอเห็นแล้วมันก็อยากกินน่ากินก็อยากกินก็มาแวะกันมา
อืมใช่ครับ
รอไปกับยี่สิบ
สมัยนี้โซเชียลมันต้องช่วยกันแหละมันก็ต้องร้านด้วยร้านต้องอร่อยด้วย อร่อยเขาก็มามาเข้ามาซ้ำใช่ไหม
พี่เขาก็พูดอย่างนี้ไง
<laughs> พี่พี่คนที่ยี่สิบเขาก็บอกว่าอร่อยนะครับ ถึงมาอีก
ใช่
ห้าสิบเหลือเก้าสิบ
เอาไว้เอาออกเองเลย ใส่ได้
หกถุงที่โทรสั่งไว้นี่แหละ
อะไรอ่ะ
สองร้อยสิบบาทค่ะ
ไม่รู้ว่าข้าวไหมไม่ได้เอามาให้นะ มึงให้กูกินอีกแล้ว เจ้ากูกินอยู่เนี่ยไอ้ไอ้เป็ด
ขอบคุณค่ะ
เอาไว้นี่ไหนจ๊ะ
เครื่องไม่ไข่ไม่ใส่ไข่สาม
เนี่ยสวยๆลูกสวยๆซื้อไปยี่สิบถุง
สักครู่นะคะ
สวย ขาวพอพอกันเนี่ย พอป่ะ
เองแป๊บนึงนะ
จ้อยช่วยต่อยได้เนี่ย ว่างมากไม่ว่างไม่เป็นไร
ชิวนี้ยี่สิบถุงนะครับ
หืม
ไข่เค็มสองไข่ธรรมดาสิบแปด
ถุงละเก้าก็ได้
พี่ครับต่อตรงนู้นนะถ้าจะซื้อนะครับ ขอบคุณจ้า
ค่ะรบกวนต่อคิวให้หนูหน่อยนะคะ
ไปต่อฝั่งนู้นเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ต่อฝั่งนู้นเดี๋ยวรถเฉียว
แป๊บนึงนะคะ
ใช่เดี๋ยวรถรถมันเยอะฝั่งเนี้ย ดูคิวนู้นยี่สิบถุงเรียบร้อยเดี๋ยวจัดไปทีละหนึ่งคิวถึงคิวนะครับ ค่อยจะไม่สับสนนะครับเอาคลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืม แวะมาอุดหนุนนะครับกับบัวลอยไข่หวานร้าน กัลยานะครับผม พิกัดตลาดปากน้ำนะครับ อืมดู
เท่าไหร่อ่ะ
ร้อย
ไม่คิดยี่สิบมา
ดู
คิดยี่สิบคูณสามสิบ
ค่ะ